ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ Stardew Valley ใน Stardew Valley ท่านจะได้พบกับความตื่นตาตื่นใจสารพัดนา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การถางหญ้า ตัดต้นไม้ การพลิกฟื้นผืนแผ่นดิน การปลูกพืชโดยไม่หวังผล และตลอดจนการรดน้ำต้นไม้ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งความน่าตื่นตาตื่นใจเท่านั้น แต่ความอลังการนั่นก็คือนี่ต่างหากเล่า การเก็บเกี่ยวพืชที่งอกงาม การเลี้ยงสัตว์โดยให้ความรักแก่สัตว์ และเมื่อพืชมันไม่ให้ความอะไรแล้วก็ถางจัดการมันซะ เรียนรู้การใช้ชีวิตในเมือง หรือเรื่องการตกเบ็ด การเสด็จโดยขี่ม้า การเข้าป่าไปเวียนเทียน แวะเวียนไปเก็บหอย ทยอยไปตีมอน แล้วตลอนกลับบ้านมา ท่านจะได้ซึมซับเรื่องราวที่น่าประทับใจเป็นยิ่ง ใน Stardew Valley จะมีเรื่องราวมากมาย ท่านค้นหา ทำ quest ทั้งไม่ว่าจะเป็น NPC Levin นั่นก็คือเพื่อนของพ่อมึงนั่นเอง และก็กิจกรรมนรกห่วยแตก เป็นโรงงานโจจ้า ที่ทำให้ชุมชนของเราไม่น่าอยู่ แต่ที่สำคัญไปทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็คือการจีบสาวนั่นเอง <laughs> พบกันได้ใน Stardew Valley ดูนะ ดูนะ เอานะ เอานะ ชมนะ อยากเล่นป่ะ มาเด้ เอาไปไป เอาบอ เอาบอ จ้า โอเค สกลา